สวัสดีครับโค้ชตู่ครับวันนี้เรามารู้จักโรคในทุเรียนกันนะครับก็คือโรคฟิวซาเรียมนะครับโรคฟิวซาเรียมเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2สกุลนะครับสกุลหนึ่งก็คือฟิวซาเรียมโซลาไนกับอันที่2คือฟิวซาเรียมอินคานาตัมนะครับลักษณะอาการเนี่ยมันก็จะเกิดได้ตั้งแต่ในเรื่องของใบก้านนะครับใต้ท้องกิ่งแต่ลักษณะที่พบอาการมากๆเนี่ยจะพบที่อยู่ปลายยอดต้นทุเรียนเล็กทุเรียนโตแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะก้านไม้กวาดที่ไม่ได้เกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยหรือเพลี้ยไฟแต่เป็นลักษณะการเข้าทำลายของเชื้อฟิวซาเรียมอันนี้มันจะมากับลมกับน้ำกับฝนมันจะแห้งเป็นฝั่งๆซีกๆในส่วนอาการที่เข้าอีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าบริเวณกิ่งก้านใต้ท้องกิ่งลักษณะสปอร์เชื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะออกเป็นสีขาวเรื่อยๆสีน้ำตาลสีชมพูในบางครั้งเกษตรกรเข้าใจว่าเป็นโรคราสีชมพูไม่ใช่นะครับลักษณะอาการเราต้องเข้าใจให้ก่อนว่ารายละเอียดเหล่านี้ถ้าเราลองสังเกตดูมันจะเป็นเชื้อฟิวซาเรียมแต่เชื้อฟิวซาเรียมโดยส่วนใหญ่มันมีความอ่อนแอมันอาจจะมีการพ่วงด้วยโรคไฟทอปธอราหรืออาจจะเรียกว่าท็อปฟิลแต่ลักษณะของไฟทอปธอราโดยส่วนใหญ่แล้วรักษาไม่ยากมากนะครับแต่โรคฟิวซาเรียมบอกได้เลยว่าเมื่อพบการระบาดเนี่ยจะทำให้เกิดการสูญเสียถึงขั้นต้องปลูกใหม่กันได้เลยในการระบาดของเชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับอาจจะมาจากน้ำจากลมจากมนุษย์จากสัตว์ต่างๆที่นำเข้ามาที่จะเข้ามาในแปลงเพราะนั้นในช่วงฝนตกอากาศชื้นฝนสลับแดดมีโอกาสเกิดโรคเราควรที่จะป้องกันกำจัดเชื้อฟิวซาเรียมเอาไว้และควรควบคู่ไปกับการกำจัดโรคอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไฟทอปธอราเพราะนั้นโรคฟิวซาเรียมเป็นโรคอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนมีความเสียหายเป็นวงกว้างและทำความเสียหายให้กับทุเรียนทั่วประเทศที่ปลูกกันทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วอันนี้คือฟิวซาเรียมครับสำหรับในเรื่องโรคฟิวซาเรียมนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันรักษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการออกแบบแปลงแหล่งน้ำต้องไม่รวมโรคแล้วก็ฝั่งที่แบบว่าลมเนี่ยมันพัดออกมาเนี่ยจะต้องไม่พัดเชื้อโรคจากแปลงข้างๆหรือแปลงอื่นเข้ามาอันนี้วิธีการป้องกันคือการออกแบบแปลงให้เหมาะสมต่อการไม่เกิดโรคก่อนในส่วนอื่นเมื่อสภาวะเนี่ยนะครับเข้าสู่สภาวะฝนตกสลับแดดร้อนชื้นเราควรที่จะมีการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราแบบครอบคลุมทั้งแปลงนะครับอันนี้คือลักษณะการเพราะนั้นอันนี้คือยังไม่เกิดคือการควบคุมก็จะมีได้ตั้งแต่ยากลุ่ม3กลุ่ม11กลุ่ม M3 อีกมีอีกหลายๆกลุ่มนะครับส่วนต้นไหนที่มีอาการเป็นมากแล้วนะครับหรือมีอาการหนักนะวิธีการเดียวครับเราต้องตัดเศษซากกิ่งต่างๆเอาออกนอกแปลงใบทุกอย่างเอาไปเผาทำลายนอกแปลงเลยครับเพราะนั้นมีตั้งแต่การออกแบบแปลงที่ให้เหมาะสมไม่ก่อให้เกิดการเกิดโรคมาปนเปื้อนกับน้ำปนเปื้อนกับลมหรือต่างๆที่นำเข้ามาอันที่2ในเรื่องของการป้องกันนะครับคือการใช้สารเคมีป้องกันในสภาพอากาศที่มีการเอื้อต่อการเกิดอันที่3อันนี้เราก็ต้องใช้กระบวนการทุกๆกระบวนการนะฉีดถากทาฝังเข็มช่วยต่างๆในกระบวนการเหล่านั้นและถ้าเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็ควรตัดเพื่อเอาไปเผาทำลายข้างนอกหรือการปลูกใหม่นะครับอันนี้คือกระบวนการสุดท้ายในวิธีการควบคุมป้องกันหรือกำจัด